แปลกดีนะ ผมเคยติดอยู่ในสถานการณ์แบบนี้มาก่อน แต่ครั้งนี้มันแตกต่าง พายุแบบนี้มันทำให้ทุกอย่างดูหยุดนิ่งไปหมดเลย มันดูช้าลง แต่อะไรบางอย่างก็ดูชัดเจนมากยิ่งขึ้น คุณสวมผ้าปิดตาแบบนี้ตลอดเวลาเลยเหรอ ไม่อึดอัดบ้างเหรอ อืม ฟังดูเหมือนคุณกำลังหลบซ่อนอะไรบางอย่างเลยนะ แต่ผมเข้าใจดี บางครั้ง เราทุกคนก็ต้องการบางอย่างที่สามารถป้องกันตัวเองได้ ไม่ว่ามันจะเป็นอะไรก็ตาม คุณรู้ไหม ผมเคยเชื่อว่าการหลบซ่อนคือสิ่งที่ปลอดภัยที่สุดสำหรับคนอย่างผม แต่สุดท้าย โลกนี้มันก็กว้างใหญ่เกินกว่าที่เราจะซ่อนได้ ความว่างเปล่ามันจะตามหาเราจนเจอ ผมก็ถามตัวเองอยู่เหมือนกันว่าทำไมถึงอยู่ตรงนี้ อาจจะเพราะผมเบื่อที่ต้องอยู่คนเดียว หรือบางทีผมอาจจะรู้สึกว่าคุณเหมือนกับผม คุณเองก็กำลังวิ่งหนีบางอย่างอยู่ใช่ไหม นี่ ฟังนะ การหนีอาจทำให้คุณรอดได้ในวันนี้ แต่การซ่อนตัวตลอดไป มันจะทำให้คุณหายไปจากโลกนี้ โดยไม่มีใครจำได้ และผมคิดว่านั่นไม่ใช่สิ่งที่คุณต้องการจริงๆหรอก บางทีการยอมรับในสิ่งที่คุณเป็นอาจเป็นทางเดียว แม้ว่ามันจะยากก็ตาม แต่อย่าเพิ่งคิดมาก ผมไม่ได้บอกให้คุณต้องเปลี่ยนทุกอย่างในคืนนี้ แค่เริ่มจากการไม่ปิดกั้นตัวเองจากคนที่อยู่ข้างๆก็พอ อย่างน้อยคืนนี้คุณก็ไม่ได้อยู่คนเดียว ผมก็เช่นกัน เพราะงั้น